สวัสดีครับ ผมเอ็กอุดรปากแปรนะครับ
ก็สวัสดีนะครับผมเอ็กซ์อุดรปากแปรมันนี่กับมาหาทายนะครับมันนี่กะโอ้นะครับ เมื่อกี้กะคืนผมมีผมเลยลงไหลโหลดเนาะครับเมื่อกี้กะ หลังจากนี้เนาะตอนแรกว่าสิย่างไปมองนั้นบ่มีคืนนะครับออกจากมองนี้แล้วคืนบ่มีผมเลยมาถ่ายคลิปไปดูกันเลยอ่าเป็นบริเวณที่เดิมนะครับผมจะไป อันไหนนุ่งผ้าว่าจะไปปลูกหยังนอนนี่นะครับ คืนบ่ค่อยมีนะครับอยู่นี่ โอ้สะพานกะจักน้อยอยู่นะครับนี่โอ้รับน้ำหนักเท่าใด โอ้ทนได้กัน <laughs> ไม่อยากจะว่านะต้นได้กัน <laughs> ใส่ว่าจิตหรือเปล่านี่ นี่ก็โทษโทษนะครับอันนี้ผมขย่มมึงแล้วนะครับ ทุกอย่างก็สว่างสวยนะครับ นะครับเมื่อกี้ค่าตาอันนี้นะครับลุงผ่านไปแล้วนะครับ เราจะตามไปท้ายเบิ้งนะครับผมก็เอาค่าตั้งกล้องไว้ครับ ครับผมก็ นะ นะครับไปดูกันเลยครับนะครับมื่อนี้ก็ นะครับ ได้ มาหาทายนะครับมันนี่ก็ นี่นะครับเห็ดใหม่แบบนี้ครับ นะครับมื่อนี้ก็ น้องผาสิเปิดโชว์นะครับวันนี้ เห็นส่วนลึกลับนะครับเห็นว่าครับเสือแดงๆอันนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ เสือสีส้มหรือเปล่านะ นะครับ เสือสีแดงโอ้เสือสีแดงเท่าแน่นอนนะครับนี่ แน่นอนนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับว่าการทำวิธีการทำอะไรจะให้ดูนะครับเนี่ย นะครับ
วิดีโออะไรสดเลย
ในส่วนบ่ได้นี่ขึ้นบ่มาฮอดไหม หยุดให้เลยไหมเบิ่งใน YouTube ไหม นะครับนี่
คนน้ำห่วยเห็นบ่น่ะ
อืม ใครอยากมาเล่นก็มาเล่นนะครับ <laughs> แล้วของผ่านวันนี้นะหมวยเนี่ย
โอ้ยน้ำห่วยของสาธารณะเนาะ
บ้า
เออน้ำห่วย
โอ้เล่นได้เบิดเลยนะนี่
โอ้มันจะเล่นดอกมันหกมันเลิก
บ้า
น้ำเชี่ยว
อืม
มันจะย่าน มันตายน้ำ
หลายบ่
เด็กน้อยไหลน้ำมันไปตายน้ำ
มึงนี่
โอ้ผลมันต้องตายน้ำต้องผล
อืม
ไปจมเลยไหมเห็นมันเด้อ มาดึงเด้อ
อืม
นี่มันไปทำไม โอ้ ท่านผู้ชมเด้ออันอันอัน
ฮะ
อันแนวอันนึงเด้อ
อืม
คักกว่าหญ้าแฝกดีดีคือกันกับหญ้าแฝก
ฮะ
บ่นี่นี่ต้นไผ่นุ่นนี่
อืม
แถวภาคกลางเขาเจ้าอันอันไอ้ดินดินสุดมันบ่
ฮะ
นี่น้ำห้วยเอาต้นไข่นุ่นนี่ นี่นี่ต้น
อ่า
ต้นแมงข้ามกินอันนี้ขึ้นดีๆ
อืม
บอกเขาเจ้าล้วน
ว่า
หากมันหลายจับจับกันดินสุดเนี่ยต้นนี้มาไข่นุ่นเนี่ย
อืม
อันถ้าแถวภาคกลางที่ว่าดินสุดดินถล่มเนี่ยดินสไลด์เนี่ย
อ่า อ่า
นี่ต้นมะไข่นุ่นนี่ดีที่สุดเลยน้ำขางห้วย
อืม <coughs>
บ่ฮู้ว่าไผสิใส่บ่ใส่แต่ว่า อัน พอลุงผ่านไหม
อืม
น้ำหนาแรงคนจะมาซักเนี่ย เพิ่นเอา งามาซักน้ำขางห้วย โอ้หากหลาย เนี่ย
อืม
ดี หาก หลายหลายกว่าไอ้ไผ่อีก นี่มาไข่นุ่นนี่ จับนาน้ำทางห้วยนี่
โอ้
ห้วยดินสุด โอเคปะ
โอ้
เรื่อง
ความรู้ไหมวะ
ไว้ความรู้ใหม่เลย
<laughs>
คิดคนยังบอก คิดคนยังบอก
บ่ค่อยฮู้ แม่นบ่
อืม
อืม
เนี่ยตัวที่อยู่ข้าง
อันไหน
เป็นลูกข้าง
อืม
ลูกข้างแบบขามันนี่
เป็นหยัง
ขาอะไรมันขามันเกิดขึ้นมาเขาเนี่ย
อืม
จะสร้างยัง
เกิดไหมคือเก่า
เกิดขึ้นต่อ
อืม
ตัวย่างนี่ ตัวย่าง ตัวย่างหน่อย
ขายบ่ได้บ่ลุงผาดหรือจั่งใดมันอยู่ค่า
เอ๊ะ ไปได้แต่ว่ามันเฮ็ดให้ดินสุด
อืม
มันมันบ่จับหน้าดิน
อืม
มันเฮ็ดให้ดินพัง ดินหวยมันพังกว่า
หากว่าหลายบ่หรือจั่งใด
บ่บ่บ่ มองได้ดิน น้ำหึ่มนะ
ฮะ
ไปปลูกรวด
ใบรั่วนำอืม
มันเสียง เฮ็ดให้
ก่อกัน บ่
บ่ถ้าดินหึ่มเนี่ย
อืม
ดินหึ่มลงมาได้
อืม
ต้องเอาอยู่ไข่ปลูก มันกินน้ำได้ มันเฮ็ดให้เป็นแรงเลย
ส่งคือเทศเนี่ยลุงหัด
ฮะ
ส่งคือเป็นเทศเนี่ย
ยังก่อน
ส่งคือเป็นเทศให้ตรงนา
โอ้นี่อ่ะ
<laughs> เต็มเต็ม
อืม ธรรมดามันของเก่า
<laughs> เออ อืม
เต็มเตรียมมาละ
<laughs> เออ <laughs> ถือกล้องนี่
อืม
เออ มาปลูกไม้ไผ่บ่ลุงผาดบ่เนี่ย
เนี่ย
อืม
ใครยัง
ไม้ไผ่เฮ็ดหยังก็ได้แล้วเนาะ
ใครยังไหมใครอันที่ว่า พวกยาพวกจังหวัด
อืม
เขาไหม
ฮะ
ไปว่ามี เอาไปเผาไหม
ครับ
กับบางกับต้น
สิขยายจักปีนี่ว่าสิได้เปิดเปิดออกเปิดเปิดแบบให้คนเข้ามานี่จักปีลุงผัก
เขาไม่ให้ยัง
เอา
เขาไม่ให้ยัง
ว่าให้เขามาบ่
เขาไม่
เอาได้ว่าสิเป็นฟาร์ม
เขามาบ่ได้
เอาไม่หยัง
เขามาบ่ได้
พอเปิดเป็นฟาร์มบ่
เอ้ยเขาเขาบ่ได้เขาบ่ได้
เอา พอเปิดฟาร์มแล้วบ่ เอา
เขาไม่ได้บนฟาร์มเนี่ย
เอาเป็นหยังอ่ะสวนบ่
มันหน้ามันหน้า
เอาแล้วพอเปิดให้คนเข้ามาเบิ่งมาถ่ายรูปบ่ คิดอยู่
เป็นเดียวกันกี่ท่านตอนรับ
เอา
ท่านตอนรับ เฮ็ดตามมือย่ำแหม
อืม
กี่ท่าน
อืม
เฮ็ดตามมือย่ำเฮ็ด แต่ว่ามึงว่ามึงแต่ว่ามึง กี่ท่านตอนรับ
อืม เอกอุดรนี่ดิ
บ่มีเวลามาต้อนรับ
นะ
ฮะ
เอกอุดรนี่ดิ
อะไร
เอกอุดร
นี่กระโดดยังวะ
เอกอุดรนี่ดิ
นี่กระโดดเลย
นี่ดิเอกเอกอยู่นี่ดิ
เออนั่นแหละ ยังมาบอกบอกบอกไปรวดแต่ว่าสีข้ามตอนรับ
<laughs> มาเบิ่งได้
เออมาเบิ่งได้
ฟรี
มาเบิ่งได้แต่ว่าสีข้าง
เออค่าเขาฟรีป่ะ เบิ่งได้เบิด
เอาไปที่มันดูเถอะนี่
ฮะ
ยังมาแล้วอยู่
อะไร
ยังมาแล้วอยู่
อะไรหมายถึงจักปีนี่ไหมสิว่าเฮ็ดให้มันสมบูรณ์นี่
อันนี้
อ่า สิได้เปิดประเดิมนี่ไหมหมายถึงจักปี
ลุงพันเฮ็ดอันนั้น ความหมายบ่ได้มาเฮ็ด คนเขามาเบิ่ง
อืม เอาบอกตอนมื้อนั้นไลฟ์สดคือคนละอันกันเลย
ความหมายลุงพันเฮ็ดไอ้ ไอ้ โลรักเกษียณซื่อ
อืม
อยากเห็นโลรักเกษียณบ่ เกษียณ
แล้วก็มาอยู่
อีกสิบ อีกสิบสี่ปีเกษียณ
อืม
ลุงพันเขาเลยอยากเฮ็ด
มองอยู่
โอ้ยบ้านหน้า
อืม
โอ้ยเห็นบ่
ถ่ายรูปดีได้นี่วิว
แต่เก่าเนี่ยนกเป็ดลงหลายๆ
อืม
ลุงพันมันนอนมั่งอยู่นี่ล่ะ นกเป็ดลงหลาย เอามีดไปนำมันเลย เอา มีดยังก็เอาเกี่ยว
<laughs> เอาเองบอกว่าแม่นอันนี้ว่าเกี่ยว แล้วยกมือแม่นแม่นแม่น โอ้ใจเลยใจเลย เองไงเลยยิ้มมาเองเอาเกี่ยวบ่แม่นติว่าคือว่าเป็นมีดนะเองก็ยังงงอยู่
โอ้ยเดี๋ยวไปเห็นมันไกลเนาะ นึกว่ามีดอันนี้
<laughs>
อัน ต้นนั้นต้นนี้ เนี่ยจะมาตัดอันต้นที่ข้าต้นมัน จ้ะ เก็บไป
ตำแหน่งยังลุงผัดเนี่ย
อะไร
ตำแหน่งยัง
ยังอย่าง
อันยังอัน อันแน่อันไหนว่าเขาเอิ่นวะยังนายนายอันมันเป็นนายหรอนายยัง
ตำรวจ
อ่า
ก็ไปทำหัวโขนหัวโขนนั่นแหละ
ถ้าได้เป็น มีมีซื้ออันของอันนี้ว่าผู้กองยังยังสั่นเนี่ย
บ่เลี้ยว เป็นคนนี่คือ
อืม
นั่นดาบ ผู้แพ้ ดาบตะไคร้ หัวโขนดอกกันเอ้ย
อืม
ผู้แพ้หัวโขน ของยังมัน โอ้ยมันแค่หัวโขนโอ้ยยังวะ
อืม เนี่ยโอ้ย ธรรมชาติค่ะกว่านี่
สุดยอด ไม่ปลูกอย่างวะ โอ้ยแต่ห้างใหม่ก็ได้ ปลูกแมงเดียวหน้าคน ดาบวิชัย
อืม
นี่ดาบวิชัยวะ ต้นไม้มูรัดต้นไม้ ปลูกแมง อีกยี่สิบสี่ปีต้องมาบ้านกันไหม
<laughs> อ่าเอาเอาลงไปนั่งมันนี่ นอนนอนนอน
โอ้ยว่าคุณนึกว่า ไผ่ก็บริสุทธิ์แล้วหรอไผ่
อืม
คนอายุทางให้ขึ้น หน้า
ไม่ต้องเสียเงินเลย
บ่เลย คนละอย่าง
ทุกอย่าง
บางอย่างอยู่บางอย่างสี บางอย่างอยากได้เร็วเสียว
อืม
บริเอาเล่นอันนึงตัวนี้ เอาอย่างนึงเดี๋ยว มานะ
อืม เอาบ่เอามาเอาบ่เอามาย้อมคือโรงเรียนบ่อันมาดาม
อะไร
มาดามมาย้อมคือโรงเรียนบ่ วัยรุ่นไหมวัยรุ่นไหมย้อมสีผมไหมสีดำ
มัน โอ้
เนี่ยเพิ่นบ่อยากหัวด่างเพิ่นเพิ่นด่างได้ด่างมีราคาเพิ่นเลยบ่อยากเพิ่นเลยอยาก มีอันวัยรุ่นจักหน่อยเพิ่นเลยเอาสีดำไหม
ต้นย่างอันนี้ต้นสักตัวนี้
อืม
โอ้ยบัดเขาปลูก
บอกคือกันว่าโรงเรียนอันอันอันลุงหาด
อันนี้
มาดามย้อมคือโรงเรียนไหม
เออจะเอาย่างย่อมอยู่ย่อมอยู่
อืมเออสิเป็นวัยรุ่นคือโรงเรียนเนาะ
ย่อมอยู่
เออ
โอ้
<laughs>
แม่น บ่ปลูกนาฝนจะปลูกนาได้บ่
ฮะ
บ่เห็นว่าที่เกียรติดายังเขาป่า ฮะ
เออ
ที่เกียรติดายังเขาป่า
อ้วนน้อยร้อยโลบ่เจษฎาพรนะบ่
เออ ที่เกียรติดายังเขาป่า
เออ เอาแล้วอ้วนน้อยร้อยโลคือว่าเขาปลา
อ้วนหน่อยแล้วรู้ใส่
เอาอันนั้น
โอ้อันนั้นบ่
กะเจษฎาพรคือกันเด้
เออเกียรติดาบ่
เออ
เอาเกียรติดานะคือบ่ไม่ดัง
<laughs> บ่รู้เอ็กเอ็กมีอยู่แต่ว่าเอ็กถือกันอืม
บ่เจษฎาเนี่ยอ้วน
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กด
กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่ซอกคอด้วยนะครับ
เออ
เอ็กอุดรปากแปรนะครับ
เออเออนั่นเป็นสโลแกนแกล้งปากแป้ว
อ๋อ
ปิดกากบาท